จากนี้เลย
ค่ะจะไม่พลาดเลยนะคะ <laughs> มาที่ข่าวน่ายินดีบ้างนะคะคนบันเทิงของเราค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะก็ไปซ้อมรับปริญญากันนะคะแล้วก็พี่หน่องผู้จัดค่ะซึ่งมีดาราในสังกัดค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันเนี่ยนะคะหลายคนเลยทีเดียวที่จะเข้ารับปริญญาในวันที่แปดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีป๊อปนะคะอันนี้ก็เคยฝากผลงานเอาไว้ในเรื่องแรงเงาค่ะตอนนี้ก็มีผลงานซ่อนกลกามเทพนะคะอันนี้ก็จบ เอกภาพยนตร์แล้วก็สื่อดิจิทัลนะคะไต้ฝุ่นค่ะไต้ฝุ่นกนกฉัตรนะคะใช้เวลาเรียนห้าปีจบคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกนาฏศิลป์สากลแล้วก็เตรียมมีผลงานละครคงกระพันนารีแล้วก็ลูกผมกามเทพอีกคนก็ โมสวิสรุตนะคะจากน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์แล้วก็บุพเพสันนิวาสนี่ก็จบการแสดงแล้วก็กำกับการแสดงโอ้โหตรงทางเลยนะคะแล้วก็มีตี๋
ค่ะ
วิวิศน์ค่ะหรือว่าตี เอ เอฟ นะคะคนนี้ใช้เรียนถึงแปดปีโอ้โห มีความพยายามตั้งใจ
เรียนละเอียดเรียนละเอียด
<laughs> นะคะคนนี้ก็เรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกดุริยางค์สากลนะคะอืมแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ นางเอกจากละครเรื่องลูกผู้ชายเลือดเดือดน้องซีนนี่แหละค่ะนะคะเอกศิลปะการแสดงคนนี้โอ้โหเกรดเฉลี่ย สามจุดสี่ นะคะฝน
อย่างนี้จะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ สามจุดสี่
อืม
นะ
ค่ะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่า คณะนาฏศิลป์ศิลปกรรมนาฏศิลป์สากลไม่ง่ายเลยค่ะ เป็นอะไรที่ต้องทำงานปฏิบัติตลอดเวลาแล้วช่วงที่เราทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย มันก็เหมือนต้องท้อแท้อยู่แล้วอ่ะพี่พี่ฝุ่นมันเหนื่อยมากค่ะ ก็อย่างที่พี่ตีบอกค่ะ คือต้องหากำลังใจแล้วก็ปล่อยวางบ้างไม่เครียด
การศึกษานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับบางบางคนทำงานจนลืมที่จะเรียนนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมคิดว่ามันต้องควบควบคู่กันไปนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยคิดว่างานหนักจริงๆก็อาจจะแบบ ค่อยๆทยอยเรียนไปก็ได้นะครับคือจริงๆเราคนเราเนี่ยเรียนได้มีการศึกษาได้เราไม่แก่เรียนอยู่แล้วถ้าเรามีไฟที่จะเรียนนะครับ
โอ้โหตีพูดดีมากนะ
ใช่ค่ะ
จริงคนเราไม่มีใครนะคะที่แก่เกินเรียนนะคะเราก็สามารถที่จะเรียนได้ด้วยทำงานได้ด้วยนี่คือความตั้งใจตัวอย่างดีๆนะคะของคนในวงการบันเทิงค่ะที่ทำงานควบคู่ไปกับการแสดงส่วนวันรับจริงนะคะพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะของน้องๆนะคะก็จะเข้ารับในวันที่แปดมิถุนายนนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จังหวัดนคร
อืม